ปลาช่อนแดดเดียวครับ สั่งมาครับผม ที่ทอดครับ แพ็คมาดีครับ แช่เย็นไว้ เดี๋ยวผมแกะเบิ่งก่อนครับผม เอา ตามกันครับ ปลาช่อนแดดเดียว แพ็คมาแบบนี้เลยครับผม แล้วก็มีปลาสลิดครับผม ไข่พร้อมเลยครับ เอา เดี๋ยวผมทอด แกะทอดเบิ่งครับ นะครับ ปลาช่อนเบิ่งทอดแล้วครับ ใช้ไฟกลาง เอา เดี๋ยวผมทอดปลาให้มันเหลืองๆ นิดหน่อยครับ มาเบิ่งกัน นะครับ ข้างล่างเริ่มเหลืองแล้วมั้งครับ ปีนเบิ่งครับผม โอ้โห สีสวยป่ะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับ นี่ใส่กับตำบักหุ่งเด้ ตำซั่วตำหยังก็เข้ากันครับผม เอาครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนมันเหลืองๆ สุกครับผม เอา ปลาเฮาก็เหลืองดีแล้วผม เอาขึ้นรถ พักไว้ก่อน โอ้ สีเหลืองอร่ามงามครับ ทอดไฟอ่อนๆ เอา ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนครับผม เดี๋ยวมาจัดจานครับ เลยมาครับผม ตำหยังนี่เจ๊ ตำซั่วครับผม เดี๋ยวเพิ่นกำลังเอาพริกใส่ เอากระเทียมใส่ครับผม ตำกินไปแล้วโคกหนึ่งครับ เครื่องเราใส่มะนาว ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วผม เบิ่งสีครับ เบิ่งสี ผงนอกผงนัวใส่เรียบร้อยครับผม รวดเดียวโลด เอาใส่เส้นมะละกอเข้าไป ลงไปเลย นัว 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 นัวครับ โอ้ย หอมกลิ่นมะนาว เอาเพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้า ยี่ห้อนี้รู้ๆ กันอยู่แล้ว นัวแน่นอน นะครับ ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน <laughs> เลียพร้อม แซ่บ
ทำไมล่ะ
นัว นัว เบิ่งสี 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 ชิมเบิ่ง บ่ใส่แคบหมูบ่
ใส่
จัดไปอีกหนึ่งดอก เพื่อความนัว
โอเค
ใส่แคบหมูลงไป แคบหมูเพิ่น เหมามาเบิดอยู่ร้านตำบักหุ่งเพิ่น มีส่ำนี้แหละ ได้สองก้อนนี่ ถุงจักบาท
แล้ว
อ๋อ อันนี้ถุงเหลือนี่ ใส่แคบหมูลงไปแล้วก็ตำให้แหลก มันพุ่งใส่ตาเลย นัว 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 <laughs> ตำครับผม
แซ่บ เอาชิมเบิ่ง
เอา เดี๋ยวผมชิมเอง คิวซีไง โอ้ เสียงหมูแตกปูปูเลย ถ่ายเองชิมเองครับ คักคัก แซ่บแล้วครับ อ้าว พร้อมเสิร์ฟครับ อาหารบ้านเฮาส่ำนี้นะครับผม แซ่บ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดครับ อยู่บ้านครับ เอาเมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดกินง่ายๆมื้อนี้ แต่ว่าเป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย ไปไปไป เบิ่งครับ เออ คักคักคัก ไปครับพี่น้อง จวดจวดนำกัน ไข่เจียว ง่ายๆครับวันนี้ โอ้ ไข่ไก่ผสมไข่เป็ดครับ เอา ให้เพิ่นเจียวก่อนครับผม กินนำกัน สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม มาครับ มื้อนี้เมนูง่ายครับผมนี่ ตำซั่วแคบหมูครับผม ปลาช่อนแดดเดียวทอดครับ ไข่เป็ดเจียว มาใส่กับน้ำพริก พริกน้ำปลา มา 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 เอาไข่เจียวก่อนเลย เอา นะ เมนูง่ายๆก็แซ่บเลยครับเด้อ น้ำปลาราดครับ นี่ นี่ นี่ครับ ตำซั่ว พี่น้องเอ้ย ยัดโลด นะครับ ปลาทอด บี้เบิ่งครับผม ปลาค่อตัวบักใหญ่ ใส่ข้าวสวย พริกน้ำปลาราด เยิ้มๆ บอกเลยแซ่บคักครับ เด็ดครับ ลูกสาวมากินนำครับผม ไหนกินพริกได้ไหม กินได้แต่ไข่เจียว เอาลองดู ลองดู เอาตักลองดูนี่ เอาแม่มันตักให้ครับ เอา แซ่บบ่ แซ่บบ่
พี่ไม่กินข้าวแล้วน่ะ
แซ่บอีหลี
ไม่กินข้าวหมดขนาด
ปกติกินแต่มาม่า วันนี้เอากินนำพ่อ มื้อนี้เห็นพ่อกินมันเป็นตาแซ่บครับผม ให้เพิ่นมากินนำ
โอเค
เออ เคี้ยวเป็นตาแซ่บครับ มาครับ มื้อนี้น้องเพิ่นมากินนำ สั่งมาเลยครับ ตับหวาน หวานไม่หวานไม่รู้ ต้องชิมดูครับ นี่ครับ เอาเมนูเสริมจัดๆ เลย ผัก วางโลดผัก วางหั่นละ วางในนั่นละ นี่ผักจังแน่ ใบโหระพา โอ้ หมากตูมแขก หมากถั่ว แตงกวา ผักกาดมีไหม มีผักกาดนำครับผม เอา จัดๆ ครับ มาแล้วก็ต้องจัด พี่น้อง ตับหวานบัดนี้ อันนี้ซื้อเพิ่นมาเลยครับผม บ่ได้เฮ็ดเองดอก กล้องเบิ่งไกลเบิ่ง งัดรถ ผักกับครับผม ปลาเฮาแซ่บคือเก่าครับ รอบดึกเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ใครว่ากินข้าวรอบดึกก็มาเด้อครับผม ปลาช่อนแดดเดียว เดี๋ยวเอาปลาช่อนเดียวใส่กับตับดูเป็นไง อ่ะ แลบเบิ่ง ช่อนแดดเดียวกับตับ คำใหญ่ๆ ปมๆ ไปครับ ครับ ครับผมเนี่ย แซ่บ เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วผม เมนูง่ายอยู่บ้านครับ บ่ได้ไปไส ใครมักคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ